พระพุทธศาสนาเพื่อสังคม กรณีศึกษาพระราชปริยัติกวี สุพจน์โชติปัญโย เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ โดยพัฒนพลคำกมล บทนำ พระพุทธศาสนาเพื่อสังคม กรณีศึกษาพระราชปริยัติกวี สุพจน์โชติปัญโย เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับวิธีคิด วิธีปฏิบัติ และแนวทางในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาของพระราชปริยัติกวี เจ้าวาดวัดกลางพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ และเป็นการศึกษาเฉพาะกิจ เพื่ออธิบายการทำงานของท่านในมิติของพระพุทธศาสนาเพื่อสังคมโดยสังเขป ประวัติโดยสังเขป พระราชปริยัติกวี อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี พรรษา ห้าสิบสอง วิทยาฐานะนักธรรมเอก ปทห้า เอ็ม เอ และ พี เอช ดี วัดกลางพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านเป็นพระมหาเถระผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมและคุณธรรม เป็นพระสงฆ์ที่มีผลงาน และบทบาทหน้าที่อันสำคัญยิ่งของคณะสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งในปัจจุบันดำรงตำแหน่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง เจ้าวาดวัดกลางพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สอง เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ สาม หัวหน้าศูนย์พระครูปริยัตินิเทศจังหวัดบุรีรัมย์ สี่ เจ้าสำนักศาสนศึกษาวัดกลางพระอารามหลวง ห้า ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดกลางพระอารามหลวง หก ผู้จัดการโรงเรียนปริยัติธีรวิทยาแผนกสามัญศึกษา เจ็ด ผู้ทรงคุณวุฒิมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์ห้องเรียนบุรีรัมย์ ซึ่งในปัจจุบันเป็นวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ แปด เจ้าสำนักเรียนคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ผลงานด้านการปกครอง พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นเจ้าวาดวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ พศสองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ พศสองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นรองผู้อำนวยการศูนย์พุทธศาสตร์บุรีรัมย์ พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองบุรีรัมย์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ผลงานด้านการจัดการศึกษา พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปัจจุบัน เป็นผู้จัดการโรงเรียนปริยัติธีรวิทยา โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา สังกัดกรมการศาสนา ปัจจุบันสังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปัจจุบัน เป็นเจ้าสำนักเรียนคณะจังหวัดบุรีรัมย์ พระเดชพระคุณพระราชปริยัติกวี เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านมีวิธีคิด วิธีปฏิบัติ และแนวทางในการส่งเสริมการศึกษาดังนี้ หนึ่ง เปิดการเรียนการสอนนักธรรมบาลีไวยากรณ์ถึงชั้นเปรียญธรรมห้าประโยค ณ วัดกลางพระอารามหลวง สอง ชี้แจงให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาพระปริยัติธรรม สาม ช่วยอนุเคราะห์และสงเคราะห์พระภิกษุสามเณรและนักเรียนที่เรียนดี มีความประพฤติดี แต่ผู้ปกครองมีรายได้น้อย โดยปูนบำเหน็จรางวัล พร้อมทั้งแจกทุนการศึกษา สี่ ช่วยจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการเรียนการสอน ห้า ร่างกฎระเบียบข้อบังคับของสำนักเรียนวัดกลางพระอารามหลวง เพื่อใช้ปฏิบัติ หก นำพระภิกษุสามเณร ไปธรรมทัศนาจรและทัศนศึกษาในสถานที่ต่างๆตามโอกาสและความเหมาะสม ผลงานด้านสาธารณูปการ งานการก่อสร้าง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นผู้ดำเนินการสร้างห้องประชุมกว้าง สิบสอง เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร ลักษณะคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้น หลังคามุงกระเบื้อง ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ สิบ เครื่อง ติดตั้งระบบไฟฟ้า ทาสีอย่างดี และอุปกรณ์สำหรับการประชุมครบทุกรายการ ไว้เพื่อการประชุมพระสังฆาธิการ รวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สามล้านห้าแสนบาท พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นผู้ดำเนินการสร้างกุฏิทรงไทยสองชั้นกว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตร ชื่อกุฏิคณะหนึ่ง ลักษณะคอนกรีตเสริมเหล็ก หลังคามุงกระเบื้องซีแพค พร้อมห้องน้ำห้องสุขา ยี่สิบ ห้อง ชั้นล่างเป็นสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ และห้องรับรองติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า อำนวยความสะดวกครบทุกประเภท ทาสีอย่างดี ก่อสร้างจนแล้วเสร็จ จัดเป็นจำนวน ยี่สิบห้า ห้องนอน ไว้เป็นที่พักของพระภิกษุสามเณรที่มาศึกษาด้านพระปริยัติธรรม รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น เก้าล้านห้าแสนบาทถ้วน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นผู้ดำเนินการสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม ลักษณะทรงไทยสามชั้น ลักษณะคอนกรีตเสริมเหล็ก หลังคามุงกระเบื้องซีแพค พื้นปูกระเบื้องอย่างดี มีห้องน้ำทุกๆชั้น ชั้นละสามห้อง ชั้นบนทำเป็นห้องประชุมอบรมและปฏิบัติธรรม ติดเครื่องปรับอากาศแปดเครื่อง และมีห้องเรียนสิบสองห้อง ทาสีคุณภาพอย่างดี ก่อสร้างจนแล้วเสร็จ รวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น รวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น แปด ล้านบาทถ้วน เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างห้องน้ำห้องสุขา จำนวนสองหลัง หลังละสามห้อง รวมเป็นหกห้อง แยกชายหญิง ลักษณะคอนกรีตเสริมเหล็ก หลังคามุงกระเบื้อง พื้นปูกระเบื้องกันลื่น ทาสีอย่างดี ก่อสร้างแล้วเสร็จ รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามแสน บาทถ้วน รวมงานสาธารณูปการภายในวัดทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนบาทถ้วน ผลงานด้านการบูรณปฏิสังขรณ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นผู้ดำเนินการ บูรณะพระอุโบสถวัดกลาง พระอารามหลวง โดยการเปลี่ยนหลังคาทั้งหลัง พร้อมโครงสร้างหลังคาติดกระเบื้องใหม่ทั้งหมด รวมค่าก่อสร้างทั้งสิ้น สองล้านบาทถ้วน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นผู้ดำเนินการบูรณะกุฏิสงฆ์คณะสี่ โดยปรับปรุงเปลี่ยนโครงสร้างหลังคา แล้วมุงด้วยกระเบื้องเปลี่ยนจากกุฏิไม้ทั้งหลัง เป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ ปูกระเบื้องอย่างดี ติดตั้งระบบไฟฟ้า เปลี่ยนหน้าต่างจากบานทึบบานกระจก พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นผู้ดำเนินการบูรณะกุฏิสงฆ์คณะสาม โดยปรับปรุงเปลี่ยนประตูหน้าต่างทั้งหมด ทาสีใหม่ด้วยสีอย่างดี ปูกระเบื้องอย่างดี ติดตั้งระบบไฟฟ้า ติดพัดลม ซ่อมแซมห้องน้ำ จำนวนสามห้อง ห้องน้ำเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ปูกระเบื้องอย่างดี พร้อมอุปกรณ์ทั้งหมด และทาสีอย่างดี รวมค่าก่อสร้างทั้งสิ้น เจ็ดแสน บาทถ้วน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นผู้ดำเนินการ บูรณะห้องเรียน อาคารสองชั้นหลังเก่า จำนวนสี่ห้อง โดยการปรับปรุงทาสี และติดตั้งพัดลมเพดานใหม่ทั้งหมด ค่าก่อสร้างทั้งสิ้น สองแสน บาทถ้วน รวมงานบูรณปฏิสังขรณ์ทั้งสิ้น สี่ล้านสี่แสน บาทถ้วน รวมผลงานสาธารณูปการ การก่อสร้างและบูรณปฏิสังขรณ์ รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น ยี่สิบห้าล้านเจ็ดแสน บาทถ้วน ผลงานด้านการศึกษาสงเคราะห์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มอบทุนการศึกษาสงเคราะห์ระดับประถมศึกษา ให้แก่นักเรียนโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน สามสิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่น บาทถ้วน มอบทุนการศึกษาสงเคราะห์ ระดับประถมศึกษา ให้แก่นักเรียน โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน สามสิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่น บาทถ้วน มอบทุนการศึกษาสงเคราะห์ ระดับประถมศึกษา โรงเรียนเทศบาลสอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองหมื่น บาทถ้วน ได้มอบชุดเก้าอี้ที่ประชุมจำนวนหนึ่งชุด ประกอบด้วยเก้าอี้ สิบสอง ตัว โต๊ะประชุม และเครื่องโปรเจคเตอร์หนึ่งชุด แก่วิทยาลัยสารพัดช่างบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพัน บาทถ้วน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มอบทุนการศึกษาสงเคราะห์ ระดับประถมศึกษา ให้แก่นักเรียน โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน สามสิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่น บาทถ้วน มอบทุนการศึกษาสงเคราะห์ ระดับประถมศึกษา ให้แก่นักเรียน โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน สามสิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่น บาทถ้วน มอบทุนการศึกษาสงเคราะห์ ระดับประถมศึกษา ให้แก่นักเรียน โรงเรียนเทศบาลสอง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองหมื่น บาทถ้วน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มอบทุนการศึกษาสงเคราะห์ ระดับประถมศึกษา ให้แก่นักเรียนโรงเรียนเทศบาลสาม อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน สามสิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่น บาทถ้วน มอบทุนการศึกษาสงเคราะห์ ระดับประถมศึกษา ให้แก่โรงเรียนเทศบาลสอง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน สามสิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่น บาทถ้วน มอบทุนการศึกษาสงเคราะห์ แก่นักเรียนวิทยาลัยสารพัดช่าง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองหมื่น บาทถ้วน ได้มอบอุปกรณ์การศึกษา ได้แก่ สมุดปากกา อุปกรณ์การกีฬา และชุดกีฬา ให้แก่โรงเรียนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพัน บาท รวมผลงานการศึกษาสงเคราะห์ รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามแสนสองหมื่น บาทถ้วน ผลงานด้านสาธารณสงเคราะห์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้มอบอุปกรณ์กีฬา ฟุตบอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอล เสื้อทีมให้แก่เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาทถ้วน ได้มอบเงินส่งเสริมกิจกรรม การเพาะเห็ดแก่ชุมชนบ้านบัว เพื่อเป็นรายได้เสริมแก่ชุมชน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองหมื่น บาทถ้วน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มอบเงินสนับสนุน กิจกรรมส่งเสริมประเพณีหล่อเทียนเข้าพรรษา ของชุมชนวัดกลางพระอารามหลวง เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่น บาทถ้วน ได้มอบอุปกรณ์กีฬา ฟุตบอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอล เสื้อทีมแก่ชุมชนตลาดสด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองหมื่น บาทถ้วน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มอบเงินสนับสนุน กิจกรรมส่งเสริมประเพณีหล่อเทียนเข้าพรรษา ของชุมชนวัดกลางพระอารามหลวง เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่น บาทถ้วน ได้มอบเงินสนับสนุน โครงการส่งเสริมสุขภาพชุมชน เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนบ้านช่องแมว เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่น บาทถ้วน รวมผลงานสาธารณสงเคราะห์ รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทถ้วน สรุปผลงาน งานสาธารณูปการจำนวน ยี่สิบห้าล้านเจ็ดแสนบาท งานการศึกษาสงเคราะห์จำนวน สามแสนสองหมื่น บาท งานสาธารณสงเคราะห์จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท รวมผลงานทุกรายการ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น ยี่สิบหกล้านสองแสนบาทถ้วน ผลงานด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปัจจุบัน เป็นหัวหน้าพระธรรมทูตประจำจังหวัดบุรีรัมย์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปัจจุบัน ได้ดำเนินการอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน นักศึกษา ในเขตตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ และกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อาทิ ประกอบพิธีวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา โดยการทำวัดสวดมนต์และปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนาในช่วงเช้า ประกอบพิธีเวียนเทียนปฏิบัติธรรม และฟังพระธรรมเทศนาในช่วงค่ำ มีพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ประชาชนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รูปคน พิธีวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ วันที่ สิบสอง สิงหาคม เป็นประจำทุกปี พิธีวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ ห้า ธันวาคม เป็นประจำทุกปี มีผู้มารักษาอุโบสถศีล ปฏิบัติธรรม และฟังธรรมทุกวันพระในพรรษาตลอดปี ประมาณครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ผลงานในหน้าที่เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ดำเนินการปกครองคณะสงฆ์ให้เป็นไปตามพระธรรมวินัย กฎหมาย กฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับ ระเบียบ คำสั่ง มติ ประกาศ พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช คำสั่งของผู้บังคับบัญชาเหนือตน ควบคุมและส่งเสริมการรักษาความเรียบร้อยดีงาม การศาสนศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ การเผยแผ่พระพุทธศาสนา การสาธารณูปการ และการสาธารณสงเคราะห์ให้ดำเนินการไปด้วยดี ระงับอธิกรณ์ วินิจฉัยการลงนิคหกรรม วินิจฉัยข้ออุทธรณ์ คำสั่งหรือคำวินิจฉัยชั้นเจ้าคณะอำเภอ แก้ไขข้อขัดข้องของเจ้าคณะอำเภอให้เป็นไปโดยชอบ ควบคุมบังคับบัญชา เจ้าคณะและเจ้าอาวาส ตลอดถึงพระภิกษุสามเณร ผู้อยู่ในบังคับบัญชา หรืออยู่ในเขตปกครองของตน และชี้แจง แนะนำการปฏิบัติหน้าที่ของผู้อยู่ในบังคับบัญชา ให้เป็นไปโดยความเรียบร้อย ตรวจการและประชุมพระสังฆาธิการในเขตปกครองของตน ด้านสมณศักดิ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นพิเศษที่ พระครูธีรคุณาธาน รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ในราชทินนามเดิม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่ พระสุธีปริยัติยาภรณ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่ พระราชปริยัติกวี บทสรุป จากการศึกษาประวัติ ผลงาน และบทบาทหน้าที่ของพระเดชพระคุณ พระราชปริยัติกวี สุพจน์โชติปัญโย เจ้าวาดวัดกลางพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้กล่าวมาแล้วในเบื้องต้น จึงสรุปได้ว่า พระเดชพระคุณ พระราชปริยัติกวี ท่านเป็นพระมหาเถระของคณะสงฆ์ไทยอีกรูปหนึ่งที่มีวิธีคิด วิธีปฏิบัติ และแนวทางในการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ให้มีความเจริญรุ่งเรือง ตามบทบาทหน้าที่ และอุทิศตนเพื่อการทำงานเผยแผ่ พระพุทธศาสนามาตั้งแต่บรรพชาเป็นสามเณร จนกระทั่งอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่มาด้วยความวิริยะ อุตสาหะ มุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ เอื้อเฟื้อ เพื่อแผ่ต่อเพื่อนสหธรรมิก พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา และประชาชนทั่วไปทุกระดับชั้น จากคุณงามความดีที่พระเดชพระคุณได้อุทิศตน ทำงานเพื่อพระพุทธศาสนา มาจนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็น พระราชาคณะชั้นราชที่ พระราชปริยัติกวี และปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดกลางพระอารามหลวง และเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าท่านมีวิธีคิด วิธีปฏิบัติ และแนวทางการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ในมิติของพระพุทธศาสนาเพื่อสังคมอย่างแท้จริง และสมควรอย่างยิ่งที่สาธุชนคนดีทั้งหลายจะได้ศึกษาประวัติ และผลงานของท่านเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติและดำเนินชีวิตของตนเอง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป